อาจมีชู้เหรอ
ไม่มีพี่
แกอย่ามาปฏิเสธ
นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ นี่พี่บ้าไปแล้ว
แกบอกว่าฉันบ้าเหรอ ได้ ถ้าแกคิดว่าฉันบ้า แกตายซะ
ยุทธกับวิทย์มาทำงานต่างจังหวัดและมีเหตุจำเป็นต้องมาพักที่โรงแรมแห่งนี้โรงแรมที่เจ้าของกำลังประสบกับวิกฤตของชีวิตอยู่ และการเข้าพักของยุทธกับวิทย์ที่โรงแรมแห่งนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ร้องให้คนช่วย ร้องให้คนช่วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ลูกไม้ไปมันตีมันลูกพี่ไม้ไม้ตีมันหน่อยลูกตีมัน
ติดโกเลย
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วข้างหน้าพี่มันอยู่ข้างหน้าเฮ้ยเร็วเร็วเร็วสตาร์ทดิสตาร์ท ติดยังติดยังติดยังไม่ติดไม่ติดเร็ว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  เร็วไงสตาร์ทเร็วสตาร์ทเร็วเร็ว ติดแล้วเว้ยไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว ฝั่งนี้ก็ไม่มีอ่ะพี่
เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
คุณพระช่วย เรื่องทั้งหมดที่ทั้งคู่ได้เผชิญมา กลับกลายเป็นเพียงแค่ภาพหลอนเท่านั้น ภาพหลอนมากมายขนาดนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
โอ้ อะไรของมันวะ เสียงอะไรเนี่ย นานแล้วนะ
อ๋อ วันเนี้ยเขาบอกว่าห้องข้างบนน่ะจะย้ายของออก
ย้ายอะไรเป็นชั่วโมงวะ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยคุณ
ไอ้ต้นไอ้ต้นใจเย็นต้น
ทำอะไรเกรงใจคนอื่นเขาบ้างดิ ผมทนไม่ไหวแล้วนะ
ต่อจากนี้หัวใจและชีวิตฉันเป็นของเธอ จับมือเธอกอดเธอให้นานตลอดไป จะขอดูแลสัญญา ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
คุณพระช่วย ต้นรถคว่ำตกเขาตายก่อนหน้าพลอยเพียงนิดเดียว
จะไม่เปลี่ยน
และอีกหลายวันต่อมา คุณพระช่วย เรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกเล่ามาจากคนหลายคน คุณคิดว่าเรื่องนี้เกิดจากอุปทานหมู่ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ลุงบุญส่งซื้อรถมาหนึ่งคัน ซึ่งเป็นรถเก่าและมีปัญหามากมาย และปัญหามากมายของรถคันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
กระทั่งทิ้งน้อยกะปิใส่หน่อยแล้วมันอร่อยถึงใจ
เฮ้ย เฮ้ยเอ็งจะไปไหนกันเนี่ย ตาจะพาขับรถใหม่เที่ยว ขับรถใหม่เที่ยว ตาสตาร์ทเลยตา
อ่าโอเค ไปเลย
โอ้โห โดนเต็มๆ และไม่ได้โดนแค่ครั้งเดียว แกโดนแบบนี้ทุกวัน จนกระทั่ง
เฮ้ยล้อใครวะเนี่ยล้อหลุดยังไม่รู้ตัวเลยโอ้โหมันน่าจะเช็ครถซะก่อนไอ้รถไม่มีคุณภาพไอ้รถแฮก อะไร ล้อเราล้อเราล้อเรา
คุณพระช่วย จากคนที่แข็งแรงอยู่ดีๆ กลับกลายมาเป็นมะเร็งปอดใกล้ตาย และจากคนที่เป็นมะเร็งปอดใกล้ตาย กลับกลายมาแข็งแรงดีง่ายๆซะงั้น คุณเชื่อหรือไม่ว่าเหตุการณ์พลิกผันกลับไปกลับมาแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย